สิ่งที่เธอต้องทำคือดูแล เขาเอาไว้ให้ดีดี
เริ่มไลฟ์ยัง
อย่าได้มีปัญหากัน ขอให้เธอโชคดี
ไลฟ์ยัง โหสิวใหญ่มาก
เธอนั้น
<laughs> เริ่มยังอ่ะ
ฉันเสียใจ เธอนั้น
สวัสดี เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยคิดถึงกันไหมคะเนี่ย คิดถึงทุกคนจังเลยนะคะ ก็นะคะวันนี้ เรามาเจอกันยามดึกดื่นค่ำคืนนิดนึงอ้าวหน้าจอไหมคะไม่เห็น อ้าวเตยไม่เห็นหน้าเตย ฮัลโหล เราแค่เลื่อนไปหน้าเดียวเองอะสักครู่นะคะทุกคน โอเค ก็ทักทายยามดึกนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ชาวแฟนเพจของเราทุกคนนะคะ <laughs> หรือเปล่านะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเตยขอ ไปกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ สักครู่นะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะโหบอกว่าเตยห่างหายไปนานนะคะ ก็อยู่สิงสถิตอยู่ในโซเชียลนี่แหละค่ะ โอเค เห็นหน้าแล้ว เราไม่เห็นในนั้นอะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ทักทายทุกคนนะคะ คำสมิดานะคะ ก็ มาทักทายนะคะ ก็วันนี้เดือนเดือนใหม่และเดือนธันวานะคะ เอาวันนี้แฮชแท็กหัวข้อของเราคือ คือ ปีใหม่ <laughs> เออ เริ่ม อะไรนะ เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ใครตั้งเป้าหมายอะไรกันไว้บ้างสำหรับปีหน้า อืม ใครตั้งเป้าหมายอะไรกันไว้บ้างนะคะ โห พิมพ์เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ อยากรู้เลยนะคะว่าเนี่ย จะหมดปีนี้แล้วนะคะ ปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแบบ checklist ของตัวเองใช่ไหมคะ ในการแบบตั้งเป้า อ่า ว่าแบบปีนี้ฉันจะต้องแบบทำอะไรให้เสร็จสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนเขาจะมี checklist จริงๆนะคะว่าในหนึ่งปีนี้ฉันจะต้องแบบทำแผนอะไรบ้าง อยากได้อะไรบ้าง และต้องได้อะไรบ้างนะคะ เอ้ยเพื่อนๆนะคะ มีแบบไอเดียอะไรกันยังไงนะคะ ก็ พิมพ์เข้ามาแบบ ไหนมาดู checklist กันซิอะไรข้อไหนที่บอกได้ก็บอกนะคะ ข้อไหนบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เออนะคะ โอเคนะคะ ตั้งเป้าตั้งแผนกันไว้ยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อืม ก็โอ้โหวันนี้ทักทายแบบ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ โหที่แบบชมอยู่นะคะ อืม โหลูกค้าแต่ละท่านน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ เตยส่งของทุกวันนะจ๊ะ ยังไงก็เนี่ยทักเข้ามาพูดคุยปรึกปรึกษามั่นใจสั่งซื้อนะคะ ใช่ ปรึกษามั่นใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเค อันนี้คือแม่ค้าหน้าสดมากนะ เออนะคะ ปกติอันเดิมจริงอันนี้แค่แบบเขียนคิ้วทาปากนะ แต่ว่าเราไปเติมตามานะคะ อันนี้คือหน้าแบบ ตอนนี้หน้าหนาว เออ ใช่ค่ะทุกคน ตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะคะ ที่ไหนหนาวแล้วบ้างนะคะ คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันหน่อยจีที่ไหนนะหนาวแล้วบ้างนะคะ ตอนนี้เตยบอกเลยเตยไม่ได้ทาเลย คือเตยตอนนี้เตยทาไอเนี่ย อะไรนะ เออมันเป็นคอลลา มันเป็นคอลลาเจนเจลแบบบำรุงหน้าค่ะ ให้หน้าชุ่มชื้น เพราะว่าตอนนี้เตยหน้าแห้งมาก เตยไม่แต่งหน้าเลย แต่ว่าทาแบบ ว่าหาจระเข้ให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ใช่ เพราะว่าหน้ามันแห้งใช่ไหม มันแห้งลอก เออ ก็จะเลยต้องบำรุงหน้าให้ชุ่มชื้น มันก็เลยจะดูแบบเงาเงานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทาอะไรนอกจากแบบเขียนคิ้วทาปากทาตาแค่นี้เนาะ นี่หน้าสดนะคะ เออ นะคะ ไปดูกันได้นะคะ โอ้โห เมื่อก่อนก่อนหน้านี้หน้าขนาดไหนนะคะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ ก็ ปัญหาของผู้หญิงนะคะ โรคแตกนะคะ ก็การมีประจำเดือนนะคะ ก็เลยสิวขึ้นปากตรง ถ้าสิวขึ้นตรงเนี้ย คืออาการฮอร์โมนนะคะ เป็นฮอร์สิวฮอร์โมนเนาะ สิวนี่คือการแบบบอกโรคได้นะ เป็นสิวตรงไหนก็บอกโรคได้ตรงนั้นแหละ อืม อันนี้เตยเชื่อจริงๆนะ อืม เพราะส่วนมากเตยแค่ปัญหาสิวที่คางอะไรเงี้ย ก็เกี่ยวกับฮอร์โมน เออ อันนี้นะคะ ก็มันคือเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะว่าประจำเดือนมานะ เออ อะไรจะขึ้นตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็นะคะ ก็วันนี้เรามาพูดคุยทักทายกันนะคะ ชาวแฟนเพจทุกคนนะคะ ก็เนี่ย ใครจะปรึกษาปัญหาอะไรยังไงนะคะ ก็ปรึกษาสอบถามมั่นใจสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาเฉยๆก็ได้นะ เออ เข้ามาพูดคุยกันเฉยๆก็ได้นะคะ เออ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย โอ้ย ช่วงสิ้นปีใช่ไหมคะ โห ลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ก็เนี่ยซื้อสินค้านะคะ ไปแจกลูกแจกหลานแจกคนที่เรารักใช่ไหมเออ นะคะ บอกเลยนะคะ มีโปรโมชั่นแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เข้ามาพูดคุย สอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าคนไหนเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ก็พูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ ใช่แล้วนะก็มาถามเป็นเคส by เคสได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษา หรือบางท่านจะปรึกษาอย่างเดียวก็ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้วนะคะ เออ ในคอมเวลามันเริ่ม เริ่มถ่ายทอดสดนี่เราไม่รู้เลยมันนับ มันนับตอนไหนอ่ะ อย่าค้าง อย่าค้างหน้า คือแม่ค้าหน้านิ่งแล้วแม่ค้าหน้าบึ้งมากอ่ะ <laughs> เออ ค้างหน้าบึ้งไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอเคค่ะทุกคน ก็เข้ามาพูดคุยกันทักทายเซฮายกันนะคะ ก็นี่นะคะ จะปีใหม่แล้วนะ ใครตั้งเป้าอะไรยังไงไว้บ้างนะคะ แพลนไว้ บางคน checklist แบบฉันจะต้องมีอะไรแบบประมาณแบบสิบข้อของของปี ต่อปีต่อปีอะไรประมาณเนี้ย ก็มีก็มีนะ เออ ก็ ก็เห็นหลายท่านอะไรเงี้ย
เตรียมหัวใจอย่าได้รักใครใคร
<laughs> โอเคนะคะ โอเค เราแชร์แล้วเรียบร้อย อืม โอเคค่ะทุกคน ก็วันนี้มาพูดคุยกันแบบยามดึกนะคะ ยามบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ หนาวๆโหอากาศแบบเย็นสบายนะคะ หลับสบายมากๆนะคะ เออนะคะ หลายๆคน อืม มาอ๋อวันนี้แบบเจอเคสลูกค้านะคะ ที่แบบมีปัญหาสิวเหมือนเตยเลย ที่แบบเอาเอาจริงๆเตยเป็นสิวหนักกว่าเขาเยอะนะคะ <laughs> เออนะเขาเห็นจากการที่รีวิวสิวเตยนี่แหละ ว่าแบบเฮ้ยเตยเป็นหนักมากจริงๆหรอ เตยเป็นขนาดนั้นเลยหรอนะ ก็ก็รีวิวมีให้เห็นนะ <laughs> เออตอนนี้ผิวหน้าก็ถือว่าดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เมื่อก่อนเตยเป็นคนหน้ามันเหมือนกันนะ การที่คนเราหน้ามันเนี่ยมันเลยทำให้เกิดสิวได้ เออเพราะต่อมไขมันใต้ผิวหนังอ่ะมันไอ้นี่เข้ามาไง อืม มันเลยทำให้เกิดสิว แล้วก็บางคนที่มันมีสิวเรื้อรังมากๆ แล้วรักษาไม่หายอะค่ะ มันเกิดจากการที่ อาจจะมีถ้าเป็นผู้หญิงเนาะฮอร์โมนเพศชายคุณมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ ก็มีวิธีการดูแลรักษาหลายอย่าง มันมีสิวหลายแบบหลายประเภทเลย เรื่องสิวเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะทุกคน เออ ถ้าเป็นสิวหัวดำใช่ไหมก็อาจจะเป็นสิวจากการ อันนี้เต้ยบอกมันมีสองแบบ ถ้าสิวหัวเหลืองหัวหนอนตรงเนี้ย มันจะเป็นสิวที่ เอ่อ เป็นฮอร์โมน อ่ะ สิวฮอร์โมนนะคะ ใช่ แล้วถ้าสิวที่มันหัวดำที่มันชอบขึ้นประมาณเนี้ย หรือแบบสิวเสี้ยนอะไรเงี้ย อันนี้คือสิวที่เราไม่ขับถ่าย สิวที่เราแบบเป็นคนไม่ค่อยขับถ่ายระบบขับถ่ายไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จะเกิดสิวแบบหัวดำอุดตัน อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูและแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ เออ ปัญหาสิวจะได้หมดไปนะคะทุกคน อืม โห อินมากเรื่องสิวนะ เออ นะ กว่าหน้าจะใส่ฉ่ำโบ๊ะขนาดนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าสิวจะหายตลอดชีวิตนะ สิวยังไงมันก็เกิดนะตามฮอร์โมนเพศนะคะ ตราบใดที่เรายังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่นะคะ เออ อันนี้ก็สิวประจำเดือนเนี่ยมันก็ขึ้นปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้เตยไม่ได้เป็น เป็นคนหน้ามันและ จะเป็นคนหน้า เอ้ย หน้าอะไรนะคะ <laughs> ตอนนี้หน้าแห้งหน้าลอกนะ ก็เลยแบบทาแบบเซรั่มว่านหางจระเข้เนี่ยบำรุงหน้าก็เลยแบบเงาเงาฉ่ำๆแสงไฟนิดนึงเนาะ เอ้ย นี่หน้าสดนะคะ บอกเลยนะคะ สุขภาพผิวดีมากนะคะ นี่ค่ะ โอเค ก็ใครยังไม่เคยเห็นรีวิวเตยนะ เตยปักหมุดใช่ไหม เตยปักหมุดไว้อยู่นะ เออ ปักหมุดเป็นคลิปวิดีโอสิวของเตยอะไรเงี้ย ใช่นะคะ มีเยอะมากนะคะ จะแปะไว้ทั่วทั้งเพจนะคะ <laughs> เออ นะคะ ก็มาดูได้นะคะ <laughs> อืม ค่ะ โอเค ก็มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ให้หายคิดถึงใช่ไหม เราเชื่อว่าแบบทุกคนจะต้องคิดถึงเรานะคะ มันหนูหรือเปล่านะคะ <laughs> เออ นะคะ โอเคค่ะ ก็มาแบบทักทายทุกคนประมาณนี้นะคะ โอ้ยหลายๆคนเข้าชมนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เออ แม่ค้าคุยอยู่คนเดียวนะตอนนี้ <laughs> เออ เข้ามาพูดคุยแบบทักทายได้นะคะ อืม โอเคค่ะ ก็พูดนะคะสำหรับประมาณนี้นะคะ ก็อย่างเหมือนเดิมทิ้งท้ายนะคะ ก็สามารถติดตามเตยได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจใน Facebook นะคะ หรือว่า Channel YouTube Channel YouTube นะคะ BHIP by TAEY นะคะ อ๋อ เตยมีอีก Channel หนึ่งนะคะ อีก Channel หนึ่งฝากไป follow ด้วย ฝากไป follow ด้วย ชื่อว่า Lifestyle เตย in BHIP นะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่เตยจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของการที่เตยได้ไปเที่ยวโปรโมชั่นต่างๆใน BHIP นี่เองนะคะ ก็ในธุรกิจที่เตยทำนี่เองนะคะ ก็ฝากไปติดตาม Channel นี้ด้วยนะจ๊ะ ไป follow กันเยอะๆนะคะ ว่าแม่ค้าเนี่ย เฮ้ยแซ่บขนาดไหนปะปะปานะคะ นี่นะคะ ใช่ แล้วก็ช่อง Channel YouTube นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกินสินค้าการกิน Product อะไรยังไงนะคะ ที่เตยจะให้แบบสาระความรู้อะไรไว้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น TikTok โห เตยเล่น TikTok แบบสิงสถิตอยู่ในนั้นมากนะคะ ก็ไป follow ได้นะคะ เออ นอกจาก TikTok มีเรื่องการแบบสินค้าให้ความรู้แล้วก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเตยด้วยนะคะ ก็ใคร เอฟ ซี นะคะ ฝาก follow กันด้วยนะ <laughs> โอเคนะคะ ก็มีทุก เอ่อ ทุกโซเชียล ทุกแพลตฟอร์ม ทุก channel เลยนะ ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็วันนี้มาฝอยประมาณนี้ เอ้ย มาทักทายทุกคนประมาณนี้นะคะ เออ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ เออ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เตยไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ เจอกันได้ พร้อม พร้อมเสมอ พร้อมบวกนะคะ มีเครื่องคิดเลข นี่ <laughs> เออ หน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย